สบายดีครับเพื่อนๆมาอนี้ไปอนาไปรี n ิวไลเซนส์ไปต่อไ,ไปต่อใบครับขี่รถไปต่อใบครับขี่รถทุกๆทุกๆุี่ปีต้องได้ต่อทีหนึ่งเลยต่อใบครับขี่นะ อันน่ะราคาเนกีกระสีมนนนอ่ะสาห้าดอนเนาะสีป่ปีต่อเธอหนึ่งสบายดีเอฟซีเมื่อนี้จะพาไปต่ออ่ะลายเส้นเด้อทุกๆสี่ปีต้องต่อเธอหนึ่งเนะ <c oughs> าะเฮาตื่นเฮา,าตื่นเอ,อ๊ ก่อนหนึ่งนะสิไปเอาเงินก่อนเอาเงินมาใส่น้ำมันเอาเงินไปหาลอเลรินเซลจะข่าร้อยดอลลาร์เนาะห้าร้อยดอลลาร์นี่กามื่นห้าไล่สามสิบบาทเนาะต่อดอลลาร์ไล่สามสิบบาทต่อดอลลาร์ต่อวันดอลลาร์สิไปเอาอยู่ ATM US Bank <c oughs> ใส่เข็มขัดแล้วนะครับม,มันนี้กับแดดออกงามขนาดพะเยาวันพุธ มาเอาเงินนํำกันเด้อไปเอาตังค์ด้วยกันนะครับเอาจากห้าร้อยดอลลาร์นี่เป็นไงครับจัดหนักจัดเต็มมาเด้จโอเคนี่เอ้คนกบหลายสองสองคันรถเนาะไม่เป็นไร นาไปต่อไปขับขี่เช็คอินออนไลน์ Check จ,ะจะักรวาท่าขนาดสมองห้าสิบพอดีละไปเลยมาหอดแล้วครับเพื่อนๆออต้องไปทายฮูบแล้วมันเนี่นะเนาะต้องแปรงพอกแปรงผมวันสันเดย์นี่ไงบัตรบัตรเสียวบัตรเสียวเงินนะนบอกนี่ A.T.M. A.T.M. U.S. Bank okay, <c oughs> <c oughs> โอเคครับโอ้ยคันคอตลอดเนะาะสบายดีเด้อขอบใจที่ติดตามอันนี้เปิดประตูลงบาหนึ่งเลยโอเค อ่าเห็นบอกพวกเจ้าเห็นไหมครับโอเคนี่อเอาจากห้าร้อยดอลลาร์ พอดีครับพอดีมา นี่ไงา500ดอลลาร์นะครับเขาให้อใบ100ใบครับใบ,บ, 6, บ 6, 5ใบสาว5ใบไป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  Let's go Let's go สบายดีไปไปไปกินเดียเนะไปโอเคได้เวลาไปกินเดียแล้วนะครับ ล่าเล่ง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 อโอเคสปายาน,นาตไปครับที่ก่อนบาเนะี่มือหนึ่งก็จะเป็นงามบอกเจาก้าเอ้ยบางคืออ่าคนจะได้ลูกนี่สปอตายกจ้าเ่อเนาะมันงามเลยดูว่า ใครใคร w i l live forever วข้อสนิทพูดไทยเฉาฉานเลยวันนี้อ่าบ่ายโมงยี่สิบโอเคจะไปต่อไปครับคี่ l i เซนส์รีนิว ก็จะทาทาสีไม่ทาสีเหลืองไม่มีลากิตาเดนีอานาแฟนผ้ากำลังพันสิไปครับออตูสโซนตูสโซนอานาลงมากเลยตูสโซนเลยซาตลอดออตูสโซนนี่มากแล้วคน จ้าเอาอย่างตัวอย่างมาเต็มสะสบายดีสบายดีมือนี้ก่นมาฮอสนี่เลยดิว่าสต่อลไลเซนต์กันเลยเอาตัวไลเซนต์ถูกๆสี่ปีนะพวกเจ้าไว้แต่ว่ากับบริษัทโดนไปเนาะเพราะว่าน่าเช็คเอโนออนไลน์แล้ว าตมา,า,ามธรรมาดาท่าสมองกับ50นาทีก็จะว้าวนาะผมเชื่อเราคอบใจเอยได้ด้อมมันบ่ผมอาณาไทยให้เบิง้งเด้อยู่ในเมืองไทยผมก็ยังเห็นเมืองลาวก็ยังเห็นคือกันเห็นบ่ปา,ากกาจากเบิง้งคือกันนะักนัณฑ์ควาปมปริมาเมืองอเมริกาเป็นได้ไ